สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นกล้องติดปืนนะครับของแบรนด์ SNIPER นะครับ ตัวนี้นะฮะอัตราขยายเขานะครับ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับขนาดหน้าเลนส์ก็ห้าสิบมิลนะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์ห้าสิบนะครับนะครับ นะฮะท่อยี่สิบห้าปรับนอกนะครับ นะปรับนอก ตัวหลานี้นะฮะนี่เป็นตัวปรับหลาหน้านะครับตัวนี้ก็ เป็นตัวปรับความคมชัดของของกล้องนะฮะ แล้วแต่ระยะที่เราจะตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ นะครับท่อยี่สิบห้ามิล ตัวนี้ก็จะปรับนอกนะครับ ปรับนอกนะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำรุ่นนี้นะฮะเวลาเราจะปรับสูงต่ำหรือจะปรับซ้ายขวาเนี่ย ให้ลูกค้านะครับคลายแหวนก่อนนะครับ คลายแหวนตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าไม่คลายมันปรับไม่ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ถ้าล็อก อ่ะมันไม่ได้เห็นไหมครับ ตัวนี้เหมือนกันตัวสูงต่ำเหมือนกันนะฮะให้คลายแหวนก่อนก่อนจะปรับนะฮะคลายแหวนก่อน อ่ะแล้วก็ค่อยปรับปรับเสร็จแล้วก็ล็อก เนี่ยอยู่แล้วครับเนี่ยแข็งแรงนะครับเป็นตัวปรับสูงต่ำซ้ายขวานะครับ ไอตัวนี้เขาจะ เป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับ อัตราขยายนะครับ ตัวนี้ปรับได้ต่ำสุดก็ สี่เท่า ปรับได้สูงสุดก็ สิบหกเท่านะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นช่องปรับไฟนะครับนะ ไฟจะมีด้วยกันสองสีนะครับสีเขียวกับสีแดงนะฮะปรับความเข้มได้ห้าระดับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับนะฮะปรับความสว่างของภาพนะครับจะมีไฟสองสีนะครับนะฮะจะมีสีเขียวสีแดงนะครับนะปุ่มปรับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะครับเนี่ย สำหรับสมาชิกบางท่านนะฮะที่มีปัญหาเรื่องอ่า สายตาสั้นสายตายาวนะครับ เนี่ยก็จะมีสองสีนะฮะ สีเขียวกับสีแดงนะครับไฟเขา นี่สีแดง นะปรับความเข้มได้ห้าระดับนะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะครับ จะมีท่อบังแสงนะครับ ไว้ใช้งานในที่แกล้งนะครับสีที่กลางสีว่า ที่แดดจัดๆนะกลางแดดนะครับนะเป็นตัวลดแสงนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ต้องถอดแบบนี้ก่อนนะครับก่อนจะใส่ท่อนะครับหนึ่งตัวนะฮะท่อบังแสงแล้วก็ ฝากระดกนะครับ เปิดปิดด้านหลังหนึ่งคู่นะครับ ขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะครับ ขามีเลือกใช้งานสองขนาดนะครับมีขนาดสิบเอ็ดมิลกับยี่สิบมิลนะครับ แกล้งมาทางร้านจัดให้นะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ ฐานนะครับเป็นฐานของ Panasonic นะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ใช้ก้อนเดียวแต่ว่าแถมให้สามก้อนนะครับ น้ำมันชโลมปืนหนึ่งขวดนะครับ ป้องกันสนิมนะครับนะฮะช่วยในการหล่อลื่นนะครับ ลดอ่า อ่าช่วยลด อ่า ช่วยลดความร้อนนะฮะเวลาใช้งานนะฮะนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ ป้องกันสนิมนะครับนะฮะ ใช้พวกปืนสั้นนะครับปืนยาวนะครับ ทุกชนิดเลยนะฮะเป็นน้ำมันชโลมชโลมปืนนะครับหนึ่งขวดแถมให้นะครับ คู่มือนะครับพร้อมพร้อม พร้อมผ้านะครับนะฮะ สินค้านะครับนะฮะ ถ้ามีปัญหานะครับภายในสามสิบวันนะครับ ทางร้านนะครับเคลมนะครับเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับนะครับ สำหรับราคานะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ นะฮะ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ ฝากกดติดตามนะครับนะฮะ ฝากกดลูกกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้ลูกค้านะครับ รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ